โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาเล่าหัวได้ผลเลิฟเลิฟนะครับผมนะครับ
Okay.
ซึ่งผลนี้เนี่ยผมก็แทบที่จะไม่ได้เล่นเลยนะผมก็ลองเอามาเล่นกันดูเลยนะครับซึ่งเซตเนี่ยก็จะได้แก่ ดาบของสโมเกอร์นะครับผมจินเต้แล้วก็นี่ครับคาบูชาผลเลิฟหมัดก๊อตนะผมนะ เซตก็มานี่นะครับ stat ก็สายผลเหมือนเดิมนะครับผมของแต่งก็แว่นโดมเหมือนเดิมครับแน่นอน แว่นบัลลีคูดาวไว้นะถือว่าดีครับโอเคซึ่งก็ประมาณนั้นผมเริ่มล่าด้วยครับ ก็ ซึ่งเซิร์ฟนี้มีผลเสือนะครับผม โอ้ เสือมาครับ นี่สู้มันอยู่ นะผมไม่รู้ละผมเปิดมั่วหมดละ สวยครับได้มา1คิวถือว่าดี เรียบร้อยไปอีก1คิวครับผม หลอกมานะผม โอเค1 2 3 go ซึ่งก็เล่นไปส่งผลประตูด้วยนะครับคนนี้ ลืมฮาคิหรือเปล่า เพิ่งเปิด ยังไม่ได้เปิดเลยนี่หว่า ฮาคิเพื่อนฮาคิ รอครับ สวยครับผมเนี่ยครับข้อดีของผลเลิฟก็คือมันมีมอนช่วยเนี่ย เรียบร้อยเจเจ มาครับจะผลเสือต่อเลยนะครับ มาเลยเพื่อน ผลนิ่งเนี่ยก็โหดนะผลต้องผลเสือเลยนะเว้ย มาเร็ว โป้ง เนี่ยดู damage ที่ยังทำกันมีเลย สวย เรียบร้อย โอเคถือว่ายังดีนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็มาโผล่เสื้อผมนะซึ่งผมเนี่ยก็จะเปลี่ยนเซตก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับเซตที่ผมล่านะครับ
Okay.
โอ้มียูโรขาวดำด้วยครับแล้วก็เสกลูกน้องไปก่อนเลย จะวิ่ง ฟุบเรียบร้อย มานี่เลย ผลบาร์กี้ซะด้วยครับผม โอ้โหโดนผลแสงลาดต่อหน้าต่อตาเลยนี่ ใครใช้ผลแสงเอ่ยนี่เจอแล้ว ชอบลาดนักอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้นึกว่าลุมผมสิแท้ก็คือเป็นมารีนมา หนัวด้วยเอง มานี่เลยเพื่อน เองลาดมีเองจะหนีไปได้อย่างเงี้ยนะ มาสิ ผมก็บินตามอย่างเงี้ย ไปโดนคนเฉยๆเลย โอ้ผลแสงเล่น เป็นการเล่นที่ตึงมาก สวยงามครับแต่เปิดเผาอยู่ดิ พลังมิตรภาพเริ่มมาแล้ว นี่หายไปไหนแล้ว โดนกีตาร์โบกทีนึงหายตัวได้เลยเฮ้ย โอ้ ยังสูง ก็นั่นแหละครับ สู้ไม่ได้ก็หนีหนีหนี เก่งมากเลยเพื่อน ดมมา ถ้าเกิดคิดว่าจะชนะได้ก็นั่นแหละครับก็เล่นอย่างเงี้ยนะ มาครับเนี่ยถ้าเกิดผม skill ซัดโดน เรียบร้อย โว้โว้โว้ เนี่ยผลเริ่มมันก็ดีนี้ผมตรงที่มันจะมีมอนมารับพวก skill แทนเราเนี่ยด้วย แล้วคือ damage ของดาบเนี่ยมันอยู่ที่เกี่ยวมาร์ทของผลนะผมนะแต่พอตะกี้มีคนใช้บาร์กี้แล้วมอนผมเนี่ยมันตีเข้านะแสดงว่าอยู่ที่ stat ของนี่สายผลจริงด้วย มาร์ทผลเยอะแบบปาดคาร์เวนเดอร์ทีนึงนี่ แบบตัวแตกเลย มาซิเวนเปิดเผาแล้วใครกลัวเอ้ย โอ้ทำไมมารีนมันดูเยอะจังเลยวะเนี่ยไหนก็มารีนอีกคนนึงอะไรวะเนี่ย น่านี่เยอะเลยนะมารีนนี่ อ๋อบาร์กี้ มาจู้กันเลยปะ จะมีมอนแบบคอยโดนนี่แทนเรา แต่ข้อเสียก็อาจจะมีบ้างตอนที่เราเจอเผ่าเงือกกับเปิดเผ่าอย่างงี้คือมันจะไอเนี่ย เก็บเกาะจากบอลเราเนี่ย แหมเปิดเผ่า สวยแค่นี้ก็เจ็บแล้วนะ นี่ขนาดเปิด V4 อยู่นะ เรียบร้อย ลองคิดสภาพเลยครับเปิด V4 ก็คือยังเอายังไม่ไหวอ่ะนี่ขนาดผมยังไม่ได้เปิดสวนเลยนะ มอนผมติดพิษตาย เรียบร้อยไม่ทันได้เปิดเผ่า V3 เลยตะกี้แบบตะกี้เผ่าแบบเพิ่งรีเซ็ตเลยตายทันทีทันใด โอ้ซึ่งไปเซิร์ฟที่กันนั่นเนี่ย epic อยู่นะครับเนี่ย ก็จะฆ่าคนข้างในยากนิดนึงเพราะว่าเจอคนหนีอยู่นั้นข้างในนี่บ่อยมากเลยนะครับผมแต่เปิดเผ่า V4 ก็อย่าเพิ่งใส่นะครับรอเผ่าหมดแค่นั้นเอง อะไรเพื่อน อันนี้ลุมจริงไง โอ้โห ตะกี้ทุกคนเห็นไหม คิวผม2คิวโดนลาดโดยผลแสงแบบ2คิวอ่ะโอ้โห เปิดเผานั่นไง แหมยอมไม่ได้เหรอเพื่อน การที่เองเนี่ยลาดคิวมีเนี่ยรู้ไหม2คิวเลยนั่นน่ะมันข้างหัวเยอะขนาดไหนอะ มอนตี มอนเข้ามาติดสตัน เรียบร้อย สวย โอ้โห มาผลน้ำแข็ง บักไม่ติด ประเด็นคือไม่ออกมาแล้วด้วยนะประเด็นน่ะคนที่แบบโดนลาดไป2คิวแล้ว2คนนั้นไม่ออกมาอีกเลย เคนหายได้ไหมวะ มีมอนรอรับเลย เอามาสิ ขอสกายเดี๋ยวจะเจอเหมือนเลิฟ แมกมามาใหม่ครับ เนี่ยก็จะเล่นกันประมาณนะโอ้หน้านี่โคตรเกลียดนะผมงานเล่นมา น่าเบื่ออย่างยิ่ง สู้ไม่ได้จะสู้แล้วก็ พอใกล้ตายก็หนีครับผมรออะไรอ่ะไหนหนีแล้วก็รอสวนรอลาดผม แหมเก่งจริงๆเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะ ดูไปเรื่อยๆอย่าเผาก็หมดเองเพิ่งเผาขั้นหนึ่งเอง เท่าที่เห็น โอ้โห เนี่ยครับมาในเวลาเปิดเผาสวนแล้ว เนี่ยก็เล่นประมาณนะค่อนข้างที่จะน่าเกลียดมากเลยครับ เรียบร้อย ดีนะครับที่มีมอนคอยใช้ skill สวนอยู่อะ โอ้โรงงานเปิดด้วยนะครับผมซึ่งน่าจะได้คิวเยอะ โอ้แสงก็จะต่ำ เอ๊ะแต่นี่เลย ฟึบ เรียบร้อย ผมว่าก็ดูทรงน่าจะไม่มีคนสู้แล้วมั้งนะครับผมนะครับ โอเค แล้วผมก็ น่าจะมีมาหนึ่งการล่างหัวด้วยผลเลิฟเลิฟนะครับผมนะครับ หรือว่าเป็นผลที่ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากเลยนะผมนะลองเอาไปหาเล่นกันดูนะครับ ซึ่งก็โหดจนสองคนนี้ลุมผมยังกดยังไม่ลงอ่ะ โอเค เอาละถ้าใครอยากเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์แชร์ตามผมนี้ไปครับ Goodbye.